ความหมายของจริยธรรม จริยธรรมแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ จริยะบวกธรรม จริยะหมายถึง ความประพฤติหรือกิริยาที่ควรปฏิบัติ ธรรมหมายถึง คุณความดี หลักคำสอนของศาสนา หลักปฏิบัติ จริยธรรมหมายถึง ความประพฤติที่เกิดจากคุณธรรม กฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการประพฤติ ปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ทำได้ในทางวินัย จนเกิดความเคยชิน มีพลังใจ มีความตั้งใจแน่วแน่ จึงต้องอาศัยปัญญา และปัญญาอาจเกิดจากความศรัทธา เชื่อถือผู้อื่นในทางพุทธศาสนาสอนว่า จริยธรรม คือการนำความรู้ความจริงหรือกฎธรรมชาติ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม